เพ่งพิจารณาร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความไม่งามเป็นที่ไหลเข้าไหลออก ถ่ายเท ของซากพืชซากสัตว์ มีแต่ของไม่สวยไม่งามเน่าเปื่อยอยู่เป็นนิจ ไม่พึงเข้าไปยึดถือไปรักไปชอบจงคลายกำหนัดพิจารณาเรื่องนี้ให้หนัก พระทั้งหลายก็สมัยก่อนนี่เชื่อฟังอย่างสุดเกล้าสุดหัว นั่งเพ่งดูความไม่สวยไม่งามตนเองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดูเข้าไปข้างในดูออกมาข้างนอก ดูอาหารที่กินเข้าไปลงไปในท้องเหมือนไถ่สองปากเอาเข้าทางนี้ไหลออกทางโน้น ดูไปดูมามันเกิด อารมณ์อันยิ่งใหญ่ติดตราตรึงใจเห็นตนเองเป็นซากเป็นศพหน้าขยะแขยง พากันฆ่าตัวตาย เอาบาตรเอาจีวรเอาอะไรไปจ้าง บอกให้องค์อื่นส่วนมากก็มีสามเณรสมณกุตตกะตาเถน บวชเมื่อแก่แต่ไม่ยอมเป็นพระ ให้ตาคนนั้นแหละ เป็นคนฆ่าให้บอกว่าไม่บาปหรอกให้พวกเราปลงชีวิตซะสิ้นซะจะได้เบื่อหน่ายนี่จะได้พ้นไป แกก็ฆ่าวันละคนสองคนหนักๆเข้าวันละ9 คน 10 คนตัดคอให้ที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุหา ตัดแล้วก็ล้างดาบสีแดงๆอยู่ในน้ำ นึกสลดใจอะไรกันหนอเราเนี่ยเกิดมา ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบวชดีๆแล้วก็มาฆ่าคนมันจะไม่บาปเหรอ เทวดามิจฉาทิฏฐิก็ไปยุอีกได้บุญได้บุญฆ่าไปเถอะ ท่านได้สงเคราะห์บุคคลเหล่านั้นให้พ้นจากทุกข์ แกฆ่าแกไม่ได้ฆ่าฟรีๆได้บาตรด้วยได้จีวรด้วยรวยเลย รับจ้างฆ่าโดยสมัครใจ พอพระพุทธเจ้าออกมา เมืองเวสาลีป่ามหาวัน อ้างว้างโหวงเหวงเคยมีพระ เกลื่อนกล่นบัดนี้ไปไหนกันหมดแม้แต่ผ้าเหลืองก็หาดูยาก พระอานนท์ก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจเล่าให้ฟัง ก่อนที่พระองค์จะเข้าไป สู่ปฏิสันลีนวิหารนั้นได้เทศนาสัมปยุตแสดงธรรมอันประกอบไปด้วย อสุภกรรมฐานบุคคลเหล่านั้นภิกษุเหล่านั้นดูตนเองเหมือนซากเหมือนศพห้อยอยู่ตามคอ เบื่อหน่ายก็เลยเล่าความจริงให้ฟัง ขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอย่างอื่นเถิด อันเป็นที่สบายแห่งการพิจารณา เจโตวิจรณสัปปายา เอกันตกุสลายติกา อริยาโลกุตตรา ขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอันเป็นไปเพื่อความสบายแห่งจิตในการพิจารณา เอกันตกุสลายติกาเป็นไปเพื่อความเป็นกุศลความฉลาดอย่างเดียว อริยาโลกุตตราเป็นไปเพื่อความประเสริฐอยู่เหนืออยู่ไกลกิเลสเป็นไปเพื่อความเหนือโลก อภิสัลเลขิกาเป็นไปเพื่อความขัดเกลาอย่างยิ่งแต่ไม่ให้มันโลดโผน ให้มันสบายสบายคันมันเว้าภาษาเฮาก็ว่าอันเนี้ยมันง่ายๆหนะ มีอยู่บ่อดเอามาสอนในท่อนเขาหน่อย นี่ เจโตวิจรณสปายาอะไรเงี้ย อันที่มันพิจารณาง่ายๆไม่หนักหน่วงไม่รุนแรงไม่โลดโผนใครทำก็ได้คนโง่คนฉลาด โอ้พระพุทธเจ้าของเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอานนท์ เธอจงไปเรียกภิกษุทั้งหลายที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีนี้ มีเท่าไหร่ไปเรียกมาให้หมด ท่านก็เลยไปเรียกตีกลองร้องป่าวมา แล้วก็เลยได้แสดงธรรมสิ่งที่มันทำให้ง่าย เจโตวิจรณสปายาสะดวกสบายในการพิจารณาทางจิต เอกันตกุศลายติกาเป็นไปเพื่อความฉลาดอย่างเดียว ไม่เป็นไปเพื่อโง่ พอเรียกมาเสร็จท่านก็แสดงอานาปานสติที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละแต่อาตมาไปหยิบมานิดเดียว คันจะเอามาเบิดมันสิจบเป็นบาดมันยาวเอากระดอกกระเดีย สังยุตตนิกายมหาวารวรรคหรือตั้งแต่เล่มที่หนึ่งมันก็เยอะ ก็เลยไปหยิบเอาแต่จุดที่มันสำคัญสำคัญมาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาหลักฐานทางวิชาการแล้วก็เอาไปทำ แม้อาตมาเองก็ทำมาตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นฮิปปี้ ไปเที่ยวอยู่ในป่าในเขาเข้าวัดนู่นออกวัดนี้เลิกจากศาสนาคริสต์แล้วก็ไปลองทำเล่น ลองทำเล่นเฉยๆดอกไม่ได้หวังอะไร ไปนั่งดูลมดูแรงดูตามหลักที่สวดมานี่แหละ แต่รู้สึกว่ามันติดมันสบาย คนโง่ๆอย่างเราก็ทำได้ แต่ไปหัดทำอย่างอื่น ยากที่สุดเลย ไปทำยุบหนอพองหนอ โง่อย่างอาตมานี่ทำยาก มันไม่เหมาะ ก็เลยเอามันง่ายๆที่พระพุทธเจ้าว่า เจโตวิจรณสปายา สบายสะดวก ง่ายแก่การพิจารณาทางจิต เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เรียกมาให้หมด เมื่อเรียกมาแล้วท่านก็สอนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุค